สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ หากเรามีโอกาสได้ศึกษาเรื่องราวขององคุลิมานที่มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก เราจะพบว่ามีถ้อยคำคำหนึ่งที่องคุลิมานได้เอ่ยอ้างขึ้นว่า สมณะหยุด สมณะหยุด ซึ่งหากเรามองผิวเผินก็จะดูเหมือนว่าองคุลิมานนั้นร้องเรียกให้พระพุทธองค์หยุดเสด็จพระดำเนินไป แต่จริงๆแล้วมีนัยยะที่ลึกซึ้งแฝงอยู่ด้วย ในเรื่องนี้ครูไม่ใหญ่ได้ปรารภถึงนัยยะที่แท้จริงของคำว่าสมณะหยุดมีดังต่อไปนี้ค่ะ
พวกเรามีบุญมากที่มาอยู่ในยุคที่มีการฟื้นฟูวิชาธรรมกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้บังเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง จากการสละชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ท่านได้ค้นพบวิชาธรรมกายหวนคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เรามีบุญมากที่ได้ยินเรื่องวิชาธรรมกายหรือเรื่องพระธรรมกายมีอยู่ในตัวของเรา เป็นที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง เรามีบุญมากที่รู้ว่าท่านสถิตอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ และยิ่งไปกว่านั้น เรามีบุญมากที่รู้หลักวิชาที่จะเข้าถึงพระธรรมกายภายในว่าต้องทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน นิ่งอย่างสบาย หยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ซึ่งหลักวิชาตรงนี้ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก่อนการบังเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ยังไม่เคยเห็นมีใครมาสอน คำว่าสมณะหยุดมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก คำว่าธรรมกายก็มีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก แต่ผู้ที่จะอธิบายขยายความให้เข้าใจได้ง่ายและสามารถนำมาปฏิบัติได้นั้นก็ยังไม่มี จนกระทั่งการมาบังเกิดขึ้นของพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา เพราะฉะนั้นเรามีบุญมากที่ได้มาอยู่ในยุคนี้ ทุกอย่างเตรียมพร้อมเอาไว้ให้สำหรับเรา เหลือแต่ความเพียรแล้วก็ทำให้ถูกหลักวิชา ถ้าเราเห็นคุณค่าสมัครใจที่จะเข้าถึง แล้วก็ให้มีสติ สบาย สม่ำเสมอ หมั่นสังเกต เดี๋ยวเราก็สมปรารถนากันทุกคน
คุณผู้ชมคะ นัยยะอันลึกซึ้งของคำว่าสมณะหยุด ก็คือการทำใจหยุดนิ่งอยู่ภายใน อยู่ณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดนิ่งอย่างเบาสบาย หยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นเราต้องหมั่นทำใจให้หยุดนิ่งตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้เมตตาชี้บอกหนทางสว่างไว้ และยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้น ถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ดังที่คุณครูไม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่า ใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญ สวัสดีค่ะ